สวัสดีค่ะเด็กๆป.1 ทุกคนนะลูกนะ วันนี้ คุณครูจะมาเริ่มฝึกคำศัพท์ การสอบ RT นะคะ มาลูกจะได้ใบงานเมื่อวานจะได้ใบงานแบบนี้ไป เด็กๆคะเด็กๆดู ใบงานแบบนี้นะ เขียนชื่อข้างบนให้เรียบร้อย เด็กชายอะไร เด็กหญิงอะไร ชั้นป.1 เลขที่เท่าไหร่เขียนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ แบบฟอร์มหน้านี้นะลูกนะ มันจะเป็นส่วนหนึ่ง ของการสอบ RT อันนี้เขาเรียกว่าการอ่านคำ การอ่านคำอ่านยังไง วิธีอ่าน อย่างเช่นคำที่หนึ่ง กะปิ กะปิ เวลาที่ลูกออกเสียง หรืออ่านให้อ่านเป็นคำเลยนะคะ ไม่ต้องสะกดก็อะกะปออิปิ ถ้าจะสะกดสะกดไว้ในใจ เด็กๆจ๋า เด็กๆต้องฝึกอ่านออกเสียงคำให้เป็นคำเลยนะ บางคำถ้ายังอ่านไม่ได้จริงๆก็สะกด เบาๆ แล้วก็อ่านออกเสียงเป็นคำๆเดี๋ยววันนี้นะคะ นักเรียนคะ เราจะมาเริ่มคำที่หนึ่งวันนี้นะลูกนะ นี่คำที่หนึ่งถึงคำที่ห้า เราจะไปวันละนิด คำที่หนึ่งถึงคำที่ห้านะวันนี้ เด็กๆมาดูค่ะ คำที่หนึ่งถึงคำที่ห้าก่อนอื่นเราจะมาอ่านก่อนนะคะ เด็กๆฟังครูเต้ยอ่านก่อนแล้ว รอบที่หนึ่งฟังคุณครูอ่าน รอบที่สองเราจะอ่านพร้อมกัน แล้ว ใช่ เอาใหม่ลูกขอโทษ รอบที่หนึ่งฟังคุณครูอ่านก่อน รอบที่สอง เด็กๆอ่านตามคุณครู แล้วรอบที่สามเราจะอ่านพร้อมกัน มาคำที่หนึ่ง กะปิ กะปิ คำที่สองลูกโป่ง ลูกโป่ง คำที่สาม สิงโต สิงโต คำที่สี่ระฆัง ระฆัง คำที่ห้ากุญแจ กุญแจ มาค่ะเด็ก อ่านตามนะคะ บางคำมันลูกก็อ่านได้อยู่แล้วลูก แต่ว่าเราจะมาทบทวนคำศัพท์ เพราะว่าอย่างสมมุติว่า ถ้าวันที่เขาสอบ RT จริงๆ ครูเตยจะไม่ได้คุมสอบเด็กๆนะคะ จะมีครูจากต่างโรงเรียนมา แต่ปีการศึกษานี้ มันอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด คุณครูก็เลยไม่แน่ใจว่า จะมีการทดสอบไหม จะเปลี่ยนเกณฑ์การทดสอบไหม แต่ว่า เราจะค่อยๆทำไป การทดสอบนะคะ จะมีประมาณ 4 ตอน ตอนที่ 1 จะเป็นแบบนี้ การอ่านคำแบบนี้เขาก็จะให้คำมา 20 คำ แล้วก็ให้เด็กๆอ่าน คุณครูที่มาคุมสอบก็จะเช็คว่าเด็กๆอ่านคำศัพท์ได้ไหม ข้อที่ 2 ตอนที่ 2 เด็กๆจะอ่านเป็นประโยค เป็นประโยคนะคะ เขาจะให้คำประโยคสั้นๆข้อความมาให้เด็กๆอ่าน ตอนที่ 3 เขาจะให้รูปภาพมา เป็นรูป ว่าใครกำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไร ให้เด็กๆมาแต่งประโยค และตอนที่ 3 ตอนที่ 4 ลูกบางทีครูเบลอไปนิดนึงขอโทษนะคะ ตอนที่ 4เขาจะเป็น ถามตอบอะลูก มีคำถามแล้วก็มีช้อยให้เลือก แต่ตอนนี้เราจะมาเริ่มตอนที่ 1 ค่อยๆไปใจเย็นๆนะคะ การอ่านคำศัพท์เราจะอ่านซ้ำๆย้ำแล้วก็ทวน เพราะว่าบางทีลูกได้คำที่ 1 แล้วพอมาถึงคำที่ 5 แล้วครูให้กลับไปอ่านคำที่ 1 ใหม่ อ่านไม่ได้ ได้หน้าลืมหลัง เพราะฉะนั้น เราจะทำคำศัพท์ 1 คำศัพท์เนี้ย 1 เราจะนำไปเขียน คัด 2 แต่งประโยค ลูกจะได้รู้จักความหมายของคำศัพท์ด้วย มาดูกัน คำที่ 1 อ่านตามนะคะ กะปิ คำที่ 2 ลูก ลูกโป่ง ลูกโป่ง คำที่ 3 สิงโต สิงโต คำที่ 4 ระฆัง ระฆัง คำที่ 5 กุญแจ กุญแจ 5 คำ ตอนนี้เราได้คำศัพท์ 5 คำ เด็กๆเอาสมุดขึ้นมา <coughs> หยิบสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ลืมวิธีการเขียนวันที่ไปแล้วมั้งนะฮะ เดี๋ยวครูเตยขยายหน้าจอ เขียนวันที่นะคะ วันนี้วัน พระฤ ใช่ไหมพระฤหัสบดี สบดี ที่ 2 เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะ ยังไม่ได้เปิดเรียนเลยพ.ศ. 2564เด็กๆเขียนคำสั่ง เขียนคำศัพท์ <coughs> มา คำที่หนึ่ง หนึ่งคำเขียน5 ครั้ง หนึ่งคำเขียน5 ครั้ง คำที่หนึ่ง กระปิ กระปิ กะปิกะปิ ลูกหนังสือพาทีอะ ที่คุณครู ให้เอากลับไปอ่านเด็กๆสามารถอ่านทบทวนตั้งแต่บทที่1ได้เลยนะคะ กะปิ กะ ปิลูกจะได้คำศัพท์จากในนั้นเยอะเลยลูก คำที่สอง คำที่สองคำว่าอะไรคะลูกโป่ง ลูกโป่ง ลูกโป่ง เวลาเขียนหนังสือ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดใช่ไหมครูเตยสอนแล้ว ลูกโป่ง คำที่สาม สิงโต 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 เวลาเขียนอ่านไปด้วยนะ สิง สออีงอสิง ตอโอโตเนี่ยเห็นไหม สิงโต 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 โอ้กูเขียนลูกโป่งไม่ครบ เอาลูกโต สิงโต สิงโต ลูกโป่งไม่ครบ ลูกโป่ง คำต่อไปคำที่สี่ ระฆัง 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 ต่อไป คำสุดท้ายคำที่ห้า กุญแจ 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 มา ลูกเมื่อลูกเขียนเสร็จแล้วนะคะ ลูกจ๋าเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เปลี่ยนสีปากกาเอาสิ เมื่อเด็กๆเขียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้ว เขียนวันที่เขียนคำศัพท์ คัด1คำคัด5ครั้ง ต่อไปให้เด็กๆฝึกอ่าน ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะ อ่านแบบนี้นะ กะปิ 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 คำที่หนึ่งคำที่สอง ลูกโป่งลูกโป่ง ลูกโป่ง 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 คำที่สาม สิงโต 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 คำที่สี่ ระฆัง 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 คำที่ห้า กุญแจ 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 อันนี้อ่านครั้งที่หนึ่งต่อไปเปิดอีกหน้าหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะเขียนวันที่ วัน พฤหัสบดี ที่2 ธันวาคม พ.ศ. 2564 คำสั่ง แต่งประโยค คำที่หนึ่ง กะ ปิ คำที่สอง ลูก โป่ง คำที่สาม สิง โต คำที่สี่ ระฆัง คำที่ห้า กุญแจ คำที่ห้ากุญแจ หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆ เมื่อกี้คัดคำศัพท์แล้วใช่ไหมลูก หน้านี้ให้ลูกฝึกแต่งประโยคนะคะ ฝึกแต่งประโยค คำที่หนึ่งกะปิ กะปิ คำที่สองลูกโป่ง ลูกโป่ง คำที่สามสิงโต สิงโต คำที่สี่ระฆัง ระฆัง คำที่ห้ากุญแจ กุญแจ แต่งประโยค5คำ วันนี้ มีกี่อย่างงาน อย่างที่หนึ่ง อ่านคำศัพท์ ใช่ไหมคะ อ่าน เสร็จแล้วนำมาเขียน1คำเขียน5ครั้ง1คำเขียน5ครั้ง ต่อไป อย่างที่3นำคำศัพท์ทั้ง5คำมาแต่งประโยค เสร็จแล้วฝึกอ่านประโยค อันนี้เขียนเสร็จแล้วส่งคุณครูนะคะ ถ่ายส่งอันนี้นะ ต่อไป อันนี้ก็ ถ่ายส่ง แล้วอีกหนึ่งอย่างคือ คลิป การ อ่าน คำและ อ่านประโยคที่เด็กๆแต่งนะคะ อ่าน ประโยค อันนี้คืองานของเราวันนี้ 1อ่านในกระดาษก่อนเสร็จแล้วหยิบคำศัพท์มาเขียนเขียนแล้วก็ฝึกอ่านในคำศัพท์นี้ นี่หนึ่งงานนะต่อไปเมื่อเรียบร้อยการเขียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้ว นำคำศัพท์ทั้ง5คำมาแต่งประโยค แต่งประโยคเสร็จแล้วครูเตยขอให้เด็กๆถ่ายคลิปการอ่าน5คำเสร็จแล้วก็แต่งประโยคประโยคที่เด็กๆแต่ง5ประโยคนะคะคุณครูก็จะได้ดูพัฒนาการการอ่านของลูกด้วยนะ ลูกคุณครูดูทุกคลิปเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะวันศุกร์สวัสดีค่ะ